สวัสดีครับผม เช้านี้เลยมาดูมิ้มนะครับ ที่ผมเอา มาผูกไว้นะครับผม ก็อยู่เป็นปกตินะครับ ออกหากินตามปกตินะครับผม สังเกต ตรงหัวคอนตรงหัวน้ำนะครับผม จะมีมิ้มงานนะครับผมไปหาเกสรแล้วก็น้ำหวานนะครับ มาไว้นะครับผม สังเกตที่ขานะฮะจะมีเกสรเครือตดหมานะครับผม เครือตดหมานี่ได้ทั้งน้ำหวานแล้วก็เกสรนะครับ แล้วก็ดอกไม้อย่างอื่นนะครับผม ก็ รออยู่พักนึงนะครับ ถ่ายอยู่พักนึงดูพักนึงเนี่ยมัน ไม่เห็นนางพญานะครับ ปกติก็บางทีก็เห็นนะครับผมคลิปก่อนเนี่ยเห็น2ตัวเลยนะครับ ที่ผมไปถ่ายนะครับผมตัวใหญ่ยาว ตูดลายๆหน่อยนะครับ แต่อันนี้ผมย้ายมาผมไม่เห็นเลยนะครับ ผมไม่เห็นนางพญานะฮะ ไม่รู้ว่าติดมาหรือเปล่าหรือว่าหมกอยู่ข้างในมิ้มงานห่อหุ้มอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมแต่มิ้มออกหากินตามปกติ นะครับก็มีเพื่อนๆน้องๆถาม ว่ามีนางพญาถ้าไม่มีนางพญาเนี่ยมันจะอยู่ไหมมันจะหากินไหม ผมก็ว่ามันปกตินะครับผม ตอนนี้พยายามมาดูว่านางพญามันอยู่ตรงไหน นะครับ ก็ยังไม่เห็นหรือว่ามันอยู่ข้างในนะครับผมแต่มิ้มก็หากินตามปกติหาอาหารมาสะสมนะครับ เพื่อจะรอเลี้ยง ไอ้ตัวที่มันจะออกมาใหม่ ถ้าสมมุติไม่มีนางพญานะครับผม ไอ้ตัวที่ฟักเป็นตัวเป็นรังนะครับที่ผมหิ้วมาแล้วมาผูกไว้เนี่ยนะครับ มันก็อยู่ตามปกตินะครับผม เนี่ยครับผมเครือตดหมาที่มันกินนะครับ มุดเข้าไปหมดครับผม ไปดูดน้ำหวานนะบางตัวบินเอื่อยเลยนะครับผมคือดูดน้ำหวานได้เยอะ มันจะบินแบบคล้ายๆผึ้งกินน้ำอ่ะตูดหนักๆเนี่ยนะครับนั่นคือน้ำหวาน อยู่ในท้องของมันนะครับผม แล้วก็ช่อมะม่วงนะครับ ช่อมะม่วงก็กินเยอะนะครับผม ตก20กว่าตัวนะครับรอบต้นนะครับผม แต่ถ้าบานๆเยอะๆเนี่ยมันก็จะมาให้ลืมเลยนะครับผมยืน ตอมโอ้โหเยอะมากนะครับ ก็ช่วยผสมพันธุ์มะม่วงผมด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูเกสรกันนะครับที่ผมไปตีต้นงิ้ว ผึ้งหลวงนะครับเกสรผึ้งหลวง ชิ้นมันจะใหญ่กว่านะครับผมคือมันเอาติดขาเนี่ยมันจะใหญ่กว่าไอ้ มิ้มนะครับ เนี่ยครับผมเกสรงิ้วนะครับ ที่ท่านเห็นเป็นเนื้อหยาบๆนั่นคือเกสรงิ้วนะครับผม ที่ออกสีเลือดหมูนะครับออกอมม่วงนะครับผม บางดอกก็ออกสี เหลืองเข้มก็มีนะครับขึ้นอยู่กับเกสดอกงิ้วอะนะครับผมสีมันต่างกันนะครับผมบางอันก็แดงแป๊ดเลยนะครับบางอันก็ออกสีเลือดหมูบางอันก็ออกเหลืองส้มนะครับ ส่วนเกสรนี้มันปนหลายอย่างนะครับผม เกสรงิ้วก็จะหยาบๆหน่อยหนึ่ง วันนั้นผมกินนะครับอร่อยมากนะครับผม ต้องป่างิ้วเยอะๆครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยป่างิ้วเยอะมากเลยนะฮะ พอป่างิ้วเยอะเนี่ยโห ไปตีรังนึงมันเป็นปั้นเลยนะครับผมเป็นกิโลเลยนะฮะ เนื้อของมันนะครับ เกสรงิ้วออกหยาบไปหน่อยนึงแต่อร่อยครับผมวันนั้นผมกินก็คล้ายๆที่บอกไปคลิปแรกอะนะครับ คล้ายๆถั่วดำ กวนนะครับเหมือนเราเคี้ยวขดถั่วดำต้มหวานนั่นนะครับมันมีความหวานอยู่ในตัวด้วยนะครับผม อร่อยนะฮะคือผึ้งที่ไปหามาไว้ ชั้นละตัวเลยนะครับผมคือห้อยมาสองขานะแล้วก็มายัดไว้นะครับผม ตัวโน้นไปที่หนึ่งตัวนี้ไปที่หนึ่งกินสารพัดดอกนะครับ ก็เอามายัดรวมๆกันไว้นะครับผมมันเลยเป็นชั้นคล้ายๆเป็นขนมชั้นนะฮะ อันนี้ก็เรื่องขี้ง้วน เรื่องเกสรผึ้งนะครับบางคนก็เรียกขี้ง้วนนะครับผมแต่เป็นละอองเกสรดอกไม้นานาชนิดนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำผึ้งกับน้ำมิ้มที่ผมใส่โหลไว้ กันต่อนะครับผมเพราะว่า ผมแช่ไว้นะครับผม สรุป ถ้าใครดูคลิปผมนะครับ จากที่ผมแช่ไว้วัน ที่ไปกับพี่มิวเนี่ยผมก็เอามา ชำแหละนะครับแล้วก็ใส่โหลนะฮะ อันนี้ผมปนไว้เลยนะฮะ อันนี้คือมิมนะครับน้ำมิมปนกับน้ำผึ้งนะครับเอาไว้กินเอง แต่ผมแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับจากคลิปก็ถ้าไป search ดูเนี่ยก็คงจะ เป็นเดือนแล้วนะครับผมคิดว่านะครับเพราะว่าลงไว้ ก็เกือบเดือนแล้วเหมือนกัน ทีแรกมันจะขึ้นมาที่ก้นผมไปลงที่ช่องพี่มิวแล้วนะครับผม การเป็นไขของน้ำผึ้งกับ น้ำมิมเนี่ยเหมือนกันเพราะมันเป็นน้ำผึ้งสดนะครับน้ำมิมสด มันจะเป็นที่ก้นนี่ก่อนนะครับผมไอ้ที่ขาวๆเนี่ยนะฮะ ไอ้เมล็ดเม็ดนิดๆขาวๆเนี่ยมันจะเป็นที่ก้นก่อนนะครับขึ้นมาเรื่อยๆผมไปลงที่ช่องพี่มิวมันเป็นอยู่แค่นี้อยู่ นะครับถ้าใครไปเข้าไปดูก็จะเห็นนะครับ แต่ตอนเนี้ย จากลงช่องพี่มิวไม่กี่วันเนี่ยนะครับผมอาทิตย์กว่า สรุป ทั้งขวดทั้งโหลนะครับสังเกตไอ้ที่อยู่เป็นก้อนอยู่ในน้ำนะครับในรูรวงเนี่ยนะครับ คือมันไม่ได้สัมผัสอากาศ นะครับมันก็ยังจะเป็นน้ำอยู่เหมือนกันนะครับผม เนี่ยนะครับที่อยู่ในก้อนนะครับที่ไหลออกมา เป็นหมดไม่มีเหลือนะครับ ก็มี FC ที่อยู่ชัยภูมินะครับบอกอาจารย์ผมโดนว่านะครับ ผมก็ถามว่าโดนว่าอะไรเรื่องน้ำผึ้งเป็นไข่ครับผม เขาก็ว่ามาอย่างนั้นนะครับ เขาซื้อผมไปแล้วไปใส่ตู้เย็น พิสูจน์มันก็เลยเป็นไขเขาบอกอย่างนั้นนะครับผมก็เลยบอกว่าทีหลังถ้าเกิดเขาว่าของเราปลอมเนี่ยก็ ถ้ามีโอกาส ชวนหลานเขาไปก็ได้ไปตีแล้วก็ให้แบ่งเขาหรือ ได้เป็นก้อนมาให้เขาไปคั้นเองที่ปิดตาสวยๆผมก็บอกอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบางคนเขาไม่รู้เรื่องน้ำผึ้งเขาจะหาว่าเราปลอมประมาณนั้นนะครับผมก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเจอมาเยอะยิ่งกว่าไอ้น้องอีกผมว่าอย่างนั้นเนาะเอาของผมทิ้งหมดเป็นน้ำผึ้งเดือน5นะครับแล้วมันเกิดปฏิกิริยาแบบเนี้ยนะครับ คั้นไปแล้วเนี่ยนะฮะไปขายเขาเป็นขวดเขาก็ซื้อผมนะ ซื้อไปรู้สึกจะเป็นโหล คนกำแพงเพชรนี่นะครับผม ซื้อไปเป็นโหลสรุปแล้วมันเป็นไขเวลาเราวางกับพื้นเนี่ยสังเกตมันจะมีเกล็ดขาวๆใช่ไหมอันนั้นคือพื้นมันเย็นนะครับผมเวลามันพื้นมันเย็นมันก็จะเป็นนะครับ เป็นเกล็ดขาวๆลองเอาไปแช่ตู้เย็นดิพอแช่ตู้เย็นเนี่ยขึ้นแบบนี้นะครับผมมันจะเป็นธรรมชาติของน้ำผึ้งนะครับผม บางคนหาว่าน้ำผึ้งปลอมอะไรเงี้ยนะผมโดนนะครับ1โหลเขาเอาผมเททิ้งหมดนะครับผม ก็เสียดายน้ำผึ้งเดือน5จ <laughs> ริงๆนะครับที่หลังซื้อเป็นก้อนที่ปิดตาเนี่ยปิดตาแบบนี้ให้เข้าไปคั้นเอาเองนะครับไปแช่ตู้แต่อย่าไปแช่เป็นก้อนนะถ้าแช่เป็นก้อนสังเกตในก้อนเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นนะครับไอ้ที่มันไหลมาสัมผัสอากาศข้างนอกเนี่ย มันจะเป็น เกล็ดคล้ายๆน้ำมันหมู แบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้หมดนะครับ ถ้าโดนอากาศนะครับส่วนอันนี้เกสรนะครับผมที่ผมเก็บไว้นะครับ ยังดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเกสรงิ้วเนี่ยใส่ไปในนี้นะครับผม ใส่ปนกันนะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำผึ้งเลยนะครับผม ตอนนี้น้ำผึ้งมีอยู่เหลือขวดเดียวเองนะครับ น้ำผึ้งที่ผมเก็บไว้ปีที่แล้วนะฮะ นอกนั้น <laughs> ขาประจำที่ไม่มีกินบอกหมดแล้วนะครับผมก็ เอาไปให้เขาไปแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ